หากคุณกำลังมองหาทำเลสำหรับในการประกอบธุรกิจอยู่แล้วก็งั้นทำเลนี้ก็เหมาะมากที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณกำลังมองหา นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในทำเลที่มีความสะดวกสบายครบทุกด้านทั้งใกล้กับตลาดสดขนาดใหญ่ที่มีทั้งร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อแม้แต่สถานีตำรวจก็ยังอยู่ใกล้ๆอีกทำเลนี้มีให้ทุกอย่างจริงๆ นี่คืออพาร์ตเมนต์ประชาอุทิศ เก้าสิบ โดยตัวอพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ที่แขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร หลังนี้ได้เนื้อที่ดินกว้างถึง สี่สิบสอง ตารางวากันเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง สี่ร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันภายในบ้านประกอบไปด้วย สิบห้า ห้องนอน สิบห้า ห้องน้ำ ที่จอดรถรองรับรถมอเตอร์ไซค์ได้มากกว่า สามสิบ คัน ตัวบ้านยังได้รับการทาสีทั้งภายในและนอกใหม่ทั้งหมด นอกจากนี้บ้านหลังนี้ยังได้รับการปรับเรื่องระบบไฟฟ้า และระบบประปาพร้อมอยู่แน่นอนครับ ทำเลดีเหมาะกับการประกอบธุรกิจระยะยาวแน่นอน ถ้าคุณอยากมีบ้านดีๆ แบบนี้ เรายังมีให้เลือกอีกเพียบ เรารีโนเวทบ้าน ขายมาแล้วมากกว่าพันหลัง หากคุณสนใจโซนไหน อยากมีบ้านฟังก์ชันแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยครับ